ความในใจจากเขาส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ความในใจจากเขาส่งถึงคุณเขาอยากจะบอกอะไร โอ้โห ขึ้นมาไปแรกก็เจ็บปวดเลยค่ะ เขากำลังเจ็บปวดนะคะ เขากำลังเสียใจ เขากำลังพยายามเยียวยาหัวใจตัวเองนะ เพราะว่าเขาเองเนี่ยเหมือนอยากจะเป็นคนที่มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ เขาอยากที่จะให้เรานั้นเป็นคู่ของกันและกัน บีรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีข้อจำกัดนะคะ ข้อจำกัดที่ทำให้คุณและเขาไม่สามารถเป็นคู่ของกันและกันได้ ไม่ว่าข้อจำกัดนั้นจะเป็นข้อจำกัดจากอะไรก็ตาม ได้หมดทุกเรื่องเลย การงาน การเงินนะคะ ระยะทางเวลานะ หรือแม้กระทั่งมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่โสด แต่ตอนนี้นะคะ เหมือนตัวของเขาเองกำลังพยายามทำความเข้าใจในความรู้สึก กำลังพยายามทำให้ตัวเองอะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าเขาพร้อมที่เขาจะเดินต่อกับคุณ ถ้าหากว่าคุณทั้งสองคนนั้นโสดด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่โสด เขาอยากจะบอกว่าเขาเองสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่ใช่เสมอ แต่เขานั้นนะคะ อาจไม่สามารถที่จะทำให้คุณเองนั้นเป็นคู่ของเขาได้ เพราะเห็นไหมคะจากไพ่เนี่ย อารมณ์ของฟีลไพ่คือพลังงานที่อึดอัด พลังงานที่เหมือนกับทุกอย่างมันคาราคาซังกันมานาน เราไม่สามารถจะฟื้นได้ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ไม่สามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ในตอนนี้ ถ้าคุณมีคนที่ไม่โสด แต่ถ้าคุณโสด เรื่องของระยะทางเวลาที่เป็นข้อจำกัด เรื่องของครอบครัวที่เป็นข้อจำกัด มันจะสลายหายไป เพราะตัวของเขาเองรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาเองนั้นมีความต้องการนะคะ มีความต้องการอยากให้เรานะคะ อยู่ในชีวิตของกันและกัน ซึ่งบีเห็นว่าแผลในใจเนี่ยนะ ความเจ็บปวดในใจอะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ณ ตอนนี้คือเขามีแต่คำว่าเสียใจและก็เสียใจแล้วก็ขอโทษ เพราะเขาเองก็อยากทำให้ดีที่สุดเหมือนกัน แต่เขาไม่รู้ว่าดีที่สุดของเขาน่ะจะสามารถทำให้คุณได้ขนาดไหน แต่ตอนนี้น่ะเขากำลังหาวิธีเพื่อทำให้สถานการณ์ระหว่างเราน่ะมันยังสามารถอยู่เคียงข้างกันได้นะคะ ขอเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยมันมีแต่ความเจ็บปวดจริงๆนะ มีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ความเสียใจแบบแสนสาหัสจริงๆ แต่เขาอะอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้กับคุณ อยากเดินไปข้างหน้ากับคุณ ณ ตอนนี้คือชัดเจนมากๆว่าเขากำลังหาวิธีให้เราสองคนน่ะสามารถที่จะเคียงข้างกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบใดก็ตาม หรือสถานะใดก็ตาม ตัวเขาเองคืออยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เขาเองนั้นอยากที่จะให้มีกันและกันในชีวิตนะคะ มาดูราศีของคลิปนี้นะ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ คนราศีมีนนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ แล้วก็คนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ